ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องเด้อนะคะนะคะเมื่อนี้นะคะแอดก็จะเอาแนวทางนะคะของคุณแม่นะคะ มีนบุรีนะคะ มาฝากนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ หลักหน่วยนะคะของคุณแม่นะคะเพิ่นให้มา อันนี้เพิ่นก็ให้มานะคะ หลักสิบ เพิ่นให้มาสองกับสามตัวกันตัวรองก็คือหนึ่งกับสี่นะคะ เข่าสองตัวเลยนะคะ ทั้งหนึ่งทั้งสองนะคะ อันนี้ก็ไปข้างล่างนะคะสี่หกนะคะเพิ่นก็จับคู่ให้จับให้ อันนี้ไปออกล่างนะคะสี่หกไปออกล่าง แต่ว่าบนนี่นะคะ มาทั้งสองตัวเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ ว่าคุณแม่เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาตัวใดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบคุณนะคะ คุณแม่เด้อค่ะนะคะ ที่ให้แนวทางทางช่องมานะคะ เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ บางคนว่าโอ้แต่แม่นหลายตัวนะคะ ให้ไปเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางนะคะ คุณแม่เพิ่นก็ได้คำนวณนะคะ ส่งมาให้แล้วนะคะ มาเบิ่งกันเลยนะคะ คุณแม่มีนบุรีนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เลขติดบนนะคะ คุณแม่ให้เลขติดบนมานะคะ ห้าหกเจ็ดแปด ห้า หก เจ็ด แปด ห้าหกเจ็ดแปดนี่นะคะ จะมา มาหนึ่งตัวหรือสองตัวนะคะ มาหนึ่งตัวถึงสองตัวนะคะ สมมติกระเล็มน้อยหน่อยนะคะจม <laughs> ก็มีนะคะ วิ่งบนนะคะ วิ่งบน ให้เจ็ดกับหกนะคะ เจ็ดกับหก ชัดอยู่เนาะค่ะเนาะนะคะ เจ็ดกับหก หลักร้อยนะคะ หลักร้อยนะคะ คุณแม่ให้มา สี่กับศูนย์ ค่ะ สี่กับศูนย์ หลักสิบ มีหนึ่ง มีสอง มีห้า มีหก มีหนึ่ง มีสอง มีห้า มีหก ทางช่องก็ได้มาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ หลักหน่วยมีหกกับเจ็ดนะคะ หกกับเจ็ด คุณแม่ว่าให้เน้นนะคะให้เน้นที่เจ็ดนะคะ เน้นที่เจ็ดนะคะ ผู้ใดบ่มักนะคะ ตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นจับให้ก็สามารถเอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อค่ะ อันนี้หลักหน่วยนะคะเน้นเจ็ดนะคะเน้นที่เจ็ด เน้นที่เจ็ด ตัวน้อยปวดปะน้อเนาะค่ะท่านผู้ชมก็บ่น้อยเนาะค่ะเนาะบ่น้อยดอกเนาะค่ะ ชัดกันอยู่เนาะค่ะ ให้มาเนาะค่ะแล้วก็มาจับคู่นะคะจับคู่นะคะ คุณแม่เพิ่นจับคู่ให้บ่หลายคู่นะคะให้ เอฟ ซี เอาไปจับใส่กันเอาเด้อค่ะ ขัดบ่มักนะคะหลักร้อยนะคะก็ หาหลักร้อยมาใส่หลักสิบหลักหน่วยของคุณแม่มีนบุรีได้เลยนะคะพอคุณแม่เพิ่นให้เน้นให้แล้วนะคะที่เจ็ดนะคะวิ่งบนคือเจ็ดตัวเดียวนะคะหกนี่เป็นตัวรองนะคะหกเป็นตัวรอง เด่นที่เจ็ดนะคะ แล้วก็หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยเด่นที่เจ็ดนะคะนะคะ ก็สิแม่นเจ็ดเนี่ยก็คือเฮากับหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมแม่นบ่ นะคะ พอคุณ แม่เพิ่นให้เน้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ มีสี่หกเจ็ดนะคะเพิ่นให้มานะคะจับคู่ จับคู่ สี่หกเจ็ด เขียนตัวใหญ่แล้วเนี่ย สี่หกเจ็ด นะคะ สี่หนึ่งเจ็ด กระดาษน้อยนะคะสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์หกเจ็ด หกเจ็ดจับคู่ หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ดนะคะ แล้วก็ตัวกัน ตัวกัน หกหกกับเจ็ดเจ็ด ตัวใหญ่กันบ่พี่น้อง เห็นชัดอยู่เนาะค่ะเลขติดบนติดล่างโอ้ติดบนนะคะบนอย่างเดียวเด้อค่ะนี่ แม่เพิ่นจับคู่ให้แค่สามคู่แค่นั้นนะคะ อันนี้ตัวกันตัวรองนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของคุณแม่มีนบุรีนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขติดบนนะคะ มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมาหนึ่งตัวถึงสองตัวนะคะ มาน้ำกันนะคะ วิ่งบนเจ็ดเด่นที่เจ็ดตัวรองคือหกนะคะ หลักร้อยสี่กับศูนย์หลักสิบหนึ่งสองห้าหกนะคะ หลักหน่วยสี่กับเจ็ด เน้นที่เจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ จับคู่สี่หกเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ด กันหกหกกับเจ็ดเจ็ดนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะนะคะ ทางช่องเองก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะสิเข้าสู่สิรุดนะคะ ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะนะคะ ก็ได้เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เพื่อจะได้ ถูกหวยไปน้ำกันนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะก็ แคปหน้าจอเอาไว้ถ้าเบิ่งก่อนก็ได้เนาะค่ะสำหรับแนวทางนะคะ ของคุณแม่มีนบุรีนะคะ เพิ่นก็ให้มานี่ค่ะ มี หลักร้อยหลักนี่ค่ะ ขีดให้นะคะเนาะ นะคะ เพิ่นให้มานะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่อง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ไปน้ำกันนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับท่านใดชอบกระจัดนะคะ ท่านใดขัดกระพลาดนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็สวัสดีค่ะ